สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง karnda พาลุยพากินนะคะ นี่ดูดูทุกคน karnda มาเจออะไรค่ะ เดินเข้ามาในสวนบ้านน้านะคะ มาเจอ นี่เลยค่ะ นี่ดีปลีทุกคน สุกเต็มต้นเลยนะคะ เขากำลังแก่จัดมากๆเลย พอมาเจอดีปลีก็นึกขึ้นได้นะคะ ก็เลยหาสรรพคุณนะคะ ไปหาสรรพคุณมาเล่าสู่ เอฟ ซี ฟังนะคะ เขาก็มีสรรพคุณหลายอย่างมากๆเลยค่ะ ช่วยบรรเทาอาการหวัดนะคะ อาการเจ็บคอ ช่วยในเรื่องหลอดลมอักเสบ แล้วก็ลดเสมหะด้วยนะคะ แล้วก็ยังขับลมค่ะ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ บำรุงธาตุได้ด้วย นี่เราจะเก็บไปตากไว้นะคะ ตากไว้ทำกับข้าว ทำเครื่องเทศนะคะ ทำเป็นเครื่องปรุง เนาะ นี่ทุกคนดูดิ สุกเต็มเลย ค่ะ แดงๆทั้งนั้นเลยนะคะ เต็มต้นเลยค่ะ เยอะมากๆเลย ต้นก็ไม่ใหญ่นะ โอเค มาพูดถึงเรื่องสรรพคุณกันต่อนะคะ
ปกเสีย
เขาก็จะช่วยในการนะคะ ลดอาการกล้ามเนื้ออักเสบได้ด้วยค่ะ อาการฟกช้ำนะคะ วิธีใช้นะคะ ก็คือการนำเอาดีปลีที่ตากแห้งค่ะ ไปฝนนะคะ ฝนแล้วก็ให้ได้กับให้ได้น้ำนะคะ ฝนใช้น้ำนะคะ ใช้น้ำฝนกับหินเนาะ ให้ได้น้ำข้นๆเหนียวๆเสร็จแล้วเราก็จะนำมาทา ทาบริเวณที่กล้ามเนื้ออักเสบหรือว่าอาการฟกช้ำนะคะ ก็จะช่วยบรรเทานะคะ ทำต่อเนื่องก็จะสามารถทำให้หายได้ค่ะ หรือว่าทำอีกอย่างหนึ่งนะคะ โดยการที่นำผลสดๆแบบนี้ค่ะ ลูกแดงๆแก่ๆนี่นะคะ ไปตำ ตำให้ละเอียดค่ะ เสร็จแล้วก็ละลายกับเหล้าขาว เหล้าขาวหรือว่าน้ำเปล่าก็ได้นะคะ นั่นแหละ เอาพอเหนียวๆข้นๆนะคะ แล้วก็ทาไปตรงบริเวณที่ปวดตามข้ออักเสบหรือว่าตามเส้นตึงเอ็นตึงอะไรพวกนี้นะคะ ใช้เป็นประจำจะทำให้อาการดีขึ้นนะคะ บรรเทาขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วยังช่วย ลดอาการปวดฟันได้ด้วยนะคะทุกคน โดยการตำค่ะ ตำให้ละเอียดแล้วก็ไปอุดตรงฟันปวดนะคะ ฟันเป็นแมงเนาะ บรรเทาอาการท้องร่วงได้อีกต่างหากค่ะ นะคะ สำหรับผู้หญิงนะคะ สำหรับผู้หญิงก็ ช่วยขับประจำเดือน สำหรับผู้หญิงที่ประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ เนี่ยตัวดีปลีเนี่ยเขาจะช่วยได้ค่ะ แล้วก็ยังช่วยบำรุงตับค่ะ ลดไขมันในเลือด นะคะ สำหรับคนที่เป็นเบาหวานเนาะ กินได้ค่ะ แต่ว่านะคะทุกอย่างก็ มีประโยชน์แล้วก็มีโทษนะคะ อะไรที่เยอะเกินไปก็นั่นแหละนะคะ ก็สามารถจะให้โทษได้นะ ถ้าทานเยอะเกินไปนะคะ เขา ดีปลีเขามีความเผ็ดร้อนเนาะ ถ้าเราทานเยอะจนเกินไป ก็อาจจะมีผลต่อกระเพาะอาหารได้นะคะ นี่ค่ะ เยอะๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะนำไปตากนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ ช่วยกดแชร์ส่งต่อไปให้คนอื่นได้ดูกันบ้างนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ karnda ก็ จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วมาดูกันว่าคลิปหน้า karnda จะพาไปทำอะไรนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ